ช่วยผมด้วยนะครับ ถ้าไม่อย่างนั้นผมล้มละลายแน่หนังเรื่องนี้ผมตั้งใจทำมาก ผมทำอย่างพิถีพิถัน ช่วยผมด้วยนะครับ
พี่เอครับ พี่เอไพโรจน์สังวริบุตร ผมฮาร์ดนะครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่โรงหนังเมเจอร์รัชโยธิน ผมมาเพื่อมาค้นพบว่าวัยอลวน 5 เนี่ยเขาจะฉายถึงวันที่เท่าไหร่ น้องจ๋า วันนี้มีหนังเรื่องวัยอลวน 5 ฉายไหม รอบไหนคะ วันนี้นะมีรอบบ่าย4 1ทุ่มแล้วก็4ทุ่มอ่ะสำหรับพรุ่งนี้ 8 มกราวันเกิดเอลวิส วันเกิดเอลวิสเพรสลีย์บ่ายโมง4โมงเย็นทุ่มหนึ่งแล้วก็4ทุ่มอ่ะต่อไปจะหนู 9 มกราเหมือนเดิมอ่ะ10 มกราเหมือนเดิมแล้วก็ 11 มกราวันสุดท้าย ขอบคุณน้องมากค่ะ thank you ค่ะสวัสดีค่ะ พี่เอครับ ผมฮาร์ดรายงานจากเมเจอร์รัชโยธินครับ เพื่อนๆ ถ้ามีโอกาสมาดูกันนะฮะวัยอลวน 5 ผมยังไม่ได้ดู ถ้าผมมีโอกาสได้ดูแล้วเดี๋ยวจะมาวิจารณ์ให้ฟังว่าดีหรือไม่ดียังไง